ตุนมากะพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยต์ได้เลย สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าทำไมณ patch ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่ง พี ซี แล้วก็ฝั่ง mobile เนี่ยตอนนี้นะครับจากที่ปกติแล้วเนี่ยในแต่ละสายอาชีพนะครับถ้าเป็นสายดาบเนี่ยที่ถือเป็นอาวุธสองมือ นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับเราจะเลือกเป็น Blade กันเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปเป็น Katana มากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันสายเวทนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยจะถือโอเป็นหลักถูกไหมตอนนี้เริ่มเปลี่ยนมาเป็น Crystal มากขึ้นเหมือนกันนะครับทีนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้เราจะมาดูดาบตรงกันก่อนนะครับอันนี้เป็นดาบตรงของอาชิเดียมนะ Attack เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยสิบแปดนะครับผมแล้วก็ Attack Rate อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อันนี้จะเป็น Arcane Master บวกสิบแปดนะครับผมอ่ะนี่คือ base status ของมันนะทีนี้เราจะไปดูที่ Katana นะครับผม Katana เนี่ยเราจะดูที่อาชิเดียมเหมือนกันนะแล้วก็บวกสิบแปดเหมือนกันแต่อันนี้จะไม่เป็น Master นะครับ Attack เนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยสี่นะครับ Attack Rate จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ทุกคนเห็นความต่างอะไรตรงนี้ไหมนะครับความต่างก็คือนะครับถ้าเกิดว่าคุณมองที่ตัวของ Attack อะ Attack เนี่ยจะห่างกับ ตัวของอ่าดาบตรงเนี่ยจะห่างกับตัวของ Katana เนี่ยแค่ สิบสี่ หน่วยนะครับในการบวกเท่ากันนะครับทุกคนแต่ Attack Rate เนี่ยจะห่างกันที่ สองร้อยห้าสิบสอง ในบวกเท่ากันและระดับเดียวกัน นะครับผมซึ่ง late game เนี่ยทุกคน late game เนี่ยตั้งแต่ดัน ultimate ขึ้นไปนะ อ่าแต่ว่าจริงๆเนี่ย ถ้าให้พูดกันตรงๆนะตั้งแต่ดันดันโคดเขียวเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับสำหรับค่าบล็อก นะครับผมอ่าตั้งแต่ดันขวดเขียวขึ้นไปแล้วกันนะไอ้ใช้คำนี้นะตั้งแต่ดันดันขวดเขียวขึ้นไปนะขวดเขียวเนี่ยเป็นดันสุดท้ายของขั้น high end นะครับผมถ้าเริ่มที่จะแบบเก่งระดับขวดเขียวหรือว่าเก่งกว่าแล้วเนี่ยจะเริ่มขึ้นเป็นขั้น ultimate พวกนี้ละนะครับเนี่ย จะเริ่มเป็นดันพวกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะพอไปดันพวกนี้ก็จะลามไปจนถึงนะขวดขาวขวดขาว awake ดันมาเส้นอะไรพวกนี้นะครับไอ้ดันพวกนี้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าคุณมีค่า attack rate น้อยครับ มันบล็อกถี่มากนะครับเดี๋ยวจะเปิด คลิปที่จะตีใน stream ให้ดูอันนี้จะเป็นตัวของ raid boss level ห้านะครับซึ่งความเก่งของมันก็น่าจะประมาณดันดันพวกนี้ที่แอดว่านี่แหละนะครับเพราะแอดบล็อกถี่จัดๆเลยนะครับอ่าแอดจะให้ดูนะครับตัวของแอดได้มี Attack Rate อยู่ที่ เจ็ พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม แล้วณตอนนั้นเนี่ยแอดกดยา จี เอ็ม level สาม นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่ม Attack Rate ไปครับ จะกลายเป็น แปดพันสามร้อยยี่สิบแปด ครับผม อ่ะ นี่คือ status ณตอนนั้นครับ และยังไม่พอนะครับทุกคน แอดเปิดออร่าไฟฟ้าด้วยครับ อ่ะ ไอออร่าไฟฟ้าเนี่ยบวก Attack Rate อีก สามพัน นะครับผม อ่ะ บวก บวก Attack Rate สามพัน บวก Accuracy อีก อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เท่ากับว่าณตอนนั้นเนี่ยที่แอด full เนี่ยมันคือ Attack Rate หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คุณจะเห็นว่าบล็อกอยู่เลยนะครับ แต่ช่วงที่มันเปิดออร่าไฟฟ้าบล็อกมันจะไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะแสดงว่าพอ Attack Rate ทะลุหมื่นอ่ะตีโดนบ่อยนะครับ แต่พอ Attack Rate ต่ำกว่า หมื่น นะครับ หรืออยู่ในช่วง แปดพัน กว่าๆอย่างที่แอดมีเนี่ย มันบล็อกนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ดาบตรงนะครับผม และดาบโค้งเนี่ยนะครับ Blade กับ Katana เนี่ย damage นะในในขั้นเดียวกันตีบวกเท่ากันห่าง สิบสี่ นะผมไม่ถึง ยี่สิบ ด้วยนะห่างกันแค่เนี้ยนะครับ แต่ Attack Rate เนี่ยห่างกัน สองร้อย กว่าๆนะครับผมคุณใส่สองข้าง ห้าร้อย นะอ่ะในขนาดเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่อ่าเป็น Katana สองข้างเนี่ยคุณจะเสีย damage ไปแค่ ยี่สิบแปด นะครับ แต่ว่า Attack Rate ของคุณหายไป ห้าร้อย หน่วยนะผม ถ้าเกิดว่าไอ้ห้าร้อย หน่วยนั้นเนี่ยทำให้คุณตีไม่บล็อกนะครับผม เราอธิบายเรื่องค่าบล็อกกันก่อนนะครับอ่าบล็อกเนี่ยอ่าบล็อกเนี่ยพูดง่ายๆนะครับ มันก็คือค่าของ defense rate นะครับผม defense rate เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสติดบล็อกเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง monster มี defense rate นะครับผม defense rate เนี่ยจะทำให้เราบล็อกได้นะครับบล็อกเนี่ยจะมันถือเป็นค่าหลบแหละทุกคน มันก็คือไม่โดน damage นั่นแหละ มันก็คือไม่ไม่ไม่โดนเลข damage เลยนะตอนนั้นนะครับ แต่ว่ายังโดน debuff อยู่นะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นการโจมตีโดนนะครับสำหรับอ่าสำหรับ def rate นะครับบล็อกเนี่ยถือว่าเป็นการโจมตีโดนแต่ไม่ขึ้น damage นะครับ แสดงว่าจะโดน debuff นะอ่าถ้าเกิดว่าการโจมตีอันนั้นมี debuff มาด้วยอย่างเช่น shield charge เข้าไปแล้วขึ้นบล็อกอ่ะ อันนี้โดน debuff ได้นะครับ จะแตกต่างกันกับ evasion นะครับผม evasion เนี่ยจะเป็นการหลบนะครับ อันนี้จะเป็นค่าหลบเลย จะเป็นค่าหลบหลีกเลย ก็คือตีไม่โดนนั่นเองนั่นเอง ถ้าเกิดว่าขึ้น evasion เนี่ยจะเป็น miss นะครับผม miss เนี่ยก็คือตีไม่โดน อันนี้จะไม่รับสถานะด้วยนะครับ ต่อให้เป็นสถานะเข้ามา ยกเว้นมันจะเป็น debuff นะครับ เพราะว่า debuff มัน miss ไม่ได้นะครับผมทุกคน อ่า ทีนี้ก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ Attack Rate เนี่ยก็เลยมีความสำคัญขึ้นมาในช่วงของ late game มากๆนะครับผม การที่คุณเสีย damage ไปแค่ ยี่สิบแปดอะทุกคนแต่คุณได้ Attack Rate กลับมา ห้าร้อย เนี่ย บางทีไอ้ ห้าร้อย เนี่ย คุณลองคุณลองนึกดูนะ อ่ะ ของแอดเนี่ยตอนนี้มันมี แปดพันสามร้อย ถูกไหม มันบวกไปอีก ห้าร้อย มันคือ แปดพันแปดร้อย ถ้าเกิดว่า เอ่อค่าหลบของบอสเนี่ยมันอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย พอดีเนี่ยแสดงว่าแอดเนี่ยจะตีไม่บล็อกแล้ว นะครับหรือว่าถ้าค่าหลบของบอสเนี่ยอยู่ที่ เก้าพัน เนี่ยไอ้ แปดพันแปดร้อย เนี่ยก็จะทำให้บอสเนี่ยหลบไม่ค่อยได้เช่นกัน นะครับนึกออกไหมอ่ะทีนี้นะครับค่าบล็อกเนี่ยพอมันติดปุ๊บเนี่ยจะทำให้ ไม่โดน damage ถูกไหมแสดงว่าถ้าเกิดว่าในจังหวะนั้นเนี่ยคุณกำลังกดหน้าแดงนะครับหรือว่า buff damage ของอาชีพคุณเนี่ยคุณเสียไปทุกอย่างเลยนะครับอย่างคลิปที่คุณเห็นอยู่ก็คือ แอดตีบล็อกประมาณ สี่ถึงห้า ทีนะครับ damage ของแอดเนี่ยดอกหนึ่งถ้าตีบอสตัวนั้นประมาณสัก สามหมื่น นะครับ บอสตัวนั้นเนี่ยตีอ่าแอดตีประมาณสัก สามหมื่นนะครับห้าทีก็เท่าไหร่แล้วทุกคน ห้า สามสิบห้านะครับ ก็คือแสนห้านะครับที่เสียไปนะครับผม อ่ะมันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นตัวละครที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมการบล็อกหนึ่งครั้งเนี่ย damage เขาหายไปเป็นแสนเลยก็มี นะครับนี่คือปัญหาของตัวละคร late game ที่เจอนะครับเพราะว่าดัน ultimate ขึ้นไปเนี่ย บอกตรงๆว่า def rate มันสูงมากจริงๆครับซึ่งตัวของแอดอะทำ Attack Rate ไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ status ทั้งหมดที่มีแล้วนะครับผมทุกคนเพราะว่าอ่ะคุณดู rune นะครับผม Attack Rate เนี่ยแอดเรียนไปหมดแล้วนะครับ Attack Rate ขั้นหนึ่ง นะแล้วก็ Attack Rate ขั้นสองนี่คือ rune ของแอดมันตันแล้วเท่าที่ทุกคนเห็น นะครับแล้วก็ อ่ายา จี เอ็ม แอดกดแล้วนะครับอ่ายา จี เอ็ม แอดกดแล้ว ส่วนที่ยังไม่ได้เอามาเลยเนี่ยก็คือจะเป็นของสมุดนะครับเพราะว่า Overlord แอดก็พ้นหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นการสุ่มนะครับผมซึ่งตรงนี้มันยังใหม่อยู่นะครับเราเรายังไม่สามารถนับตรงนี้เป็น stack จริงๆได้นะครับผมทุกคนมันจะมีบางอาชีพนะครับที่เปลี่ยนแล้วอาจจะยัง ไม่ค่อยคุ้มมากนะครับเรามาดู ที่ Force Shield ของเราก่อนนะครับผม Force Shield เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะถือคาตานะนะครับสมมุตินะครับผมว่าคุณจะถือคาตานะเป็น อ่ะ เป็นขั้น Arcadium นะครับผมเราเนี่ยจะต้องการ Dex อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับอันนี้คุณไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าคุณจะจิ้มขั้นไหนก็ตามที่เป็นของขั้นขาวเนี่ยมันจะ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตลอดนะครับแล้วก็ Demo เนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะครับอันนี้แอดเปิดให้ทุกคนดูแล้วนะว่ามันใช้แค่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผมอ่ะซึ่ง ฟอชชิลเนี่ยมันจะมี Dex เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย นะครับผม สองร้อย พอดีนะครับทีนี้เนี่ย Int เนี่ยเราออกไม่ได้เพราะว่า Int เนี่ยถือที่ชุด สามร้อยเก้า นะครับคุณไม่สามารถถอด Int ออกได้ถ้าคุณถอด Int ออกก็ใส่ชุดไม่ได้ครับ นึกออกไหมเพราะนั้น status เดียวครับที่เราถอดได้คือ Strength Strength ของคุณหายไป เจ็ดสิบสอง หน่วยครับ ซึ่ง Strength ให้อะไรบ้างนะครับผม Strength เนี่ยให้ Attack ครับ อ่ะ Strength ให้ Attack นะครับนี่คือสิ่งที่ชิวต้องการมากที่สุดครับคือ Attack ต้น เราต้องอัพไปทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบสอง หน่วยนะครับซึ่งค่า Attack ของเราเนี่ยจะเพิ่มหน่วยละ ศูนย์จุดเจ็ด แสดงว่าไอ้นี้แอดขอตีเป็นกลมๆคือหนึ่งอ่าคือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแสดงว่าเราจะเสีย Attack ไปประมาณ ห้ สิบ นะครับ เราเสีย Attack ตรงนี้ไปประมาณ ห้าสิบ หน่วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเราเราเราจะเสียตรงนี้ไปประมาณ ห้าสิบ หน่วย ซึ่งอันเนี้ย พูดตรงๆว่า เราไม่ได้เสียแค่ตรงนี้นะครับ เราเสียตรงนี้ ห้าสิบ หน่วยแล้วเนี่ย เรายังเสียอีก สิบสี่ ด้วยนะครับ ในระดับที่เท่ากันนะครับผม เราจะเสียอีก สิบสี่ ด้วย เท่ากับว่า เราจะเสียทั้งหมดเนี่ยคือ หกสิบสี่ หน่วยครับ มันก็จะใกล้ๆกับ ของ เอ็กซ์ สอง ก็ได้นะครับ จะเป็น all attack ของ เอ็กซ์ สอง ก็ได้ นะครับผมทุกคนเนี่ยเราจะเสีย attack up ประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยหกสิบ หน่วยเนี่ยถือว่าเยอะนะ อ่ะ ถือว่าเยอะเหมือนกัน นะครับ แล้วทีเนี้ยมันยังไม่ได้เสียแค่นั้นไงสำหรับ Force Shield นะครับผม สิ่งที่คุณจ่ายไปนะครับจาก Strength นะครับผมมันจะเป็น Damage Reduce ด้วย การล้มด้วย และปฏิเสธเจาะเกราะด้วย แสดงว่าตัวของคุณเนี่ยจะบางลงเหมือนกันนะครับ แต่ไอเรื่องบางเนี่ย shield มันแก้ไขได้ง่าย อ่ะ อันนี้พูดตรงๆแล้วกัน มันแก้ไขได้ง่าย สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าความแม่นของคุณจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ def rate ของคุณจะได้เพิ่มขึ้น ตอนนี้ ถ้าเป็นอาชีพประมาณนี้นะที่เราจะต้องแบบโยก status จริงๆนะครับผมอาจจะยังไม่คุ้มที่จะเปลี่ยนมากนะครับผม อันนี้พูดอันอันนี้พูดอย่างนี้ก่อนนะ อาจจะยังไม่คุ้มที่จะเปลี่ยนมาก หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้พูดกันตรงๆนะ จะเปลี่ยนก็ได้ หรือจะยังไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่คุณมี attack สูงก็จริง แต่ถ้ามันตีไม่โดนมันมันก็เท่านั้น อันนี้แอดพูดหลายครั้งแล้วนะครับผม คุณจะเปลี่ยนก็ได้หรือคุณจะไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ส่วนตัวของแอดเนี่ยยังไม่เปลี่ยนก่อน ถ้าเกิดว่าดันในอนาคตมาทำให้แอดตึงกว่านี้นะครับ แอดจะยอมจ่าย all attack หกสิบทิ้งนะครับผมเพื่อเปลี่ยนเป็น Katana นะครับ อันนี้พูดตรงๆตรงนี้เลยนะครับผม และสายเวทนะครับผมก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะเทียบให้ดูนะครับ อ่าสายเวทเนี่ยเราดูโอบก่อนนะครับผมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับอ่าโอบเนี่ยเดี๋ยวแอดหาให้นะครับเป็นบวกสิบเจ็ดอันนี้นะครับผม โอบเนี่ยจะได้ Magic Attack ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะได้ Attack Rate อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เดี๋ยวเรามาคำนวณกันดูว่ามันจะ เท่ากันไหมนะครับกับ ของ Katana นะครับผมทุกคน เรามาดูที่ Magic Attack ก่อนครับ Magic Attack เนี่ยของ Crystal เนี่ยคือ สี่ร้อยแปดสิบสาม ครับ ซึ่งของ Magic Attack เนี่ยคือ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับผม อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ลบ สี่ร้อยแปดสิบสาม ครับ ซึ่งห่างกันที่ สิบสี่ พอดีเลยนะครับผม อ่ะ เรามาดู Attack Rate ครับ Attack Rate เนี่ยของ Crystal เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับ ของโอบเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ครับ ในบวกเดียวกันเลยนะครับทุกคน และในขั้นเดียวกันด้วย ห่างกันที่ สองร้อยห้าสิบสอง เหมือนกัน นะครับผม นี่แหละคือความแตกต่างกันระหว่างโอบและ Crystal นะครับผมทุกคน ซึ่งไอ้ Crystal เนี่ย มันใช้ Dex เยอะนะครับ ในบางอาชีพเนี่ยที่ค่า Dex น้อยนะครับ อย่างเช่น Wizard เนี่ยจะมี Dex อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบหก อันนี้คุณจะต้องจ่าย Int นะครับผมทุกคนเพื่อไปใส่ Dex เพิ่ม ให้มันได้ สองร้อย นะครับ คุณถึงจะใส่โอบได้ ซึ่งมันจะเงื่อนไขเดียวกันเลยนะครับกับตัวของชิลนะผมก็คือคุณเสีย damage นั่นเองนะครับ แล้วมันก็น่าจะเสียกันพอๆกันด้วยนะครับ คุณลองคุณลองไปดู status เอานะครับ แล้วก็ลองไปคูณเลขกันดูนะครับ ว่ามันเสียเท่ากันไหม อีกอาชีพหนึ่งก็คือ Dark Mage นะครับที่ Dex อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Force Archer นะผมเป็นนักธนูเนี่ย Dex มันเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใส่ได้ทันทีเลยนะครับ Force Gun ก็เหมือนกันครับ Force Gun เนี่ย Dex อยู่ที่ สองร้อย เป๊ะนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถใส่ได้ทันทีเลยเหมือนกันนะครับสองอาชีพนี้สามารถโยกได้ทันทีอ่าไม่เหมือนกับ Wizard แล้วก็ตัวของ Dark Mage นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ คุณลองพิจารณากันดูว่าคุณจะเปลี่ยนใน patch นี้เลยไหม ซึ่งส่วนตัวของแอดเนี่ยแอดบอกไปแล้วว่า ขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนไปอีกสัก patch หนึ่ง ถ้าเกิดว่าแอดมองว่ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยแอดอาจจะเปลี่ยนนะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วก็อย่าลืมไป LINE Official ของเกม CabalMobile นะครับผมมีแจกของทุกเดือนนะ แล้วก็ใครอยากจะเติมเกมนะครับไปเติมเกมได้เลยที่ตุ่นมากับพอยต์นะครับผมฝากสปอนเซอร์ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะฮะโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน